สวัสดีครับ วันนี้ของที่บ้านที่อาจมีราคานำเหรียญหลวงพ่อทองอยู่วัดใหม่หนองพระองค์จังหวัดสมุทรสาครมาให้พี่ๆรับชมกัน เหรียญที่ผมนำมาให้ชมนะครับ เป็นเหรียญปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า หรือเรียกว่าเหรียญหลังเสือ เหรียญรุ่นนี้ก็เป็นวัตถุมงคลอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ที่ได้รับความนิยมอย่างกว้างขวาง และก็น่าบูชาน่าสะสมมากๆ คลิปนี้ก็ทำขึ้นเพื่อที่จะบอกอาแนะนำนะครับสำหรับพี่ๆเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาสะสม ในการดูบล็อกนะครับ เหรียญรุ่นนี้ก็จะมีด้วยกันทั้งหมดที่สะสมกันอยู่สองบล็อก ก็คือบล็อกจุดกับบล็อกวงเดือน การจัดสร้างเนี่ยก็จะมีเฉพาะเนื้อทองแดงนะครับ อันนี้เหรียญที่ผมยกขึ้นมาให้ดูก่อน อันนี้คือบล็อกจุดนะครับ สำหรับพี่ๆเพื่อนๆที่สะสมเป็นอยู่แล้ว อันนี้ก็ก็ ผ่านผ่านได้นะครับ แต่สำหรับพี่ๆเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาสะสมในวัตถุมงคลของหลวงพ่อ ก็หวังว่าคลิปนี้ ข้อมูลเนี่ยน่าจะพอมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูการดูบล็อกก่อนนะครับ บล็อกจุดนะครับ ก็คือเนี่ยครับให้ดู เหนือบ่าของหลวงพ่อขึ้นไปนะครับ เหนือไหล่นะครับ จะมีจุดนะครับ เนี่ยครับ อันนี้ก็เรียกว่าบล็อกจุดนะครับ แล้วก็ถ้าเราดูลงด้วยกล้อง แว่นขยายเนี่ยก็จะเห็นเป็นเส้นขนแมวเส้นๆนะครับ เนี่ยเต็มไปหมดนะครับ อันนี้คือบล็อกจุดนะครับ เนี่ยจะมีจุดสอง สองจุดนะครับ โดยทั่วไปนะครับบล็อกจุดอ องค์พระองค์หลวงพ่อนะครับ จมูกจะไม่เต็มบล็อกนะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้โดยส่วนใหญ่นะครับ แต่บางเหรียญเนี่ยจมูกเต็มก็มีนะครับ แต่แต่โดยส่วนใหญ่นะครับ จมูกก็จะไม่เต็มบล็อกสำหรับบล็อกจุดนะครับ อันนี้คือบล็อกจุด ส่วนบล็อกวงเดือนนะครับ อองค์นี้คือบล็อกวงเดือน ถ้าเราลงด้วยกล้อง หรือแว่นขยายนะครับ ก็จะเห็นเป็นลักษณะ เดี๋ยวนะครับ เนี่ยครับ เป็นลักษณะเหมือนวงเดือนนะครับ รอบๆแต่แต่ไม่รู้พี่ๆพอเห็นชัดไหมนะครับ นะครับ แต่ถ้าลงด้วยกล้องครับ จะเห็นเป็นลักษณะแบบ เป็นเส้นนะครับ เส้นๆเหมือนวงเดือนนะครับ ครับ ตรงตรงเหนือไหล่หลวงพ่อตรงนี้จะไม่มีจุดนะครับ อันนี้คือบล็อกวงเดือน แต่โดยส่วนใหญ่แล้วบล็อกวงเดือนเนี่ยจมูกหลวงพ่อจะค่อนข้างเต็มนะครับ นะครับ อ่าครับ อันนี้คือบล็อกวงเดือน ก็มีด้วยกันทั้งหมดสองบล็อกนะครับ ส่วนรายละเอียดอ่าอื่นอ่าของเก๊แท้เนี่ย ก็ให้พี่ๆดู ถ้ามีเหรียญจริงนะครับ จะดีมากเลยนะครับ เพราะว่าราคาปัจจุบันเหรียญรุ่นนี้อ่าสวยๆก็ หลักพันขึ้นนะครับ พันถึงสองสามพันก็ขึ้นอยู่กับสภาพและความสมบูรณ์ของเหรียญ แล้วก็ผู้บูชาผู้เช่าบูชาเป็นสำคัญ แต่โดยทั่วไปก็หลักดูคร่าวๆนะครับ ก็ หน้าหลวงพ่อนะครับ เหมือนไม้ความคมชัดของตัวหนังสือ นะครับ ขอบตัดนะครับ ขอบ ขอบตัดขององค์พระนะครับ นะครับ แล้วก็เหรียญปั๊มส่วนใหญ่ก็ ส่วนใหญ่ก็จะจะมีอ่าเขาเรียกคลิปปิ้นนะครับ เนื้อเกินนะครับ ก็ก็จะมีมากบ้างน้อยบ้างนะครับ ก็ก็จะมีนะครับ แล้วก็ การเจาะห่วงนะครับ ดูห่วงเจาะออกมาการปิ้นของห่วง อ่าเนี่ยครับ อันนี้ก็ คลิปนี้ก็คือวัตถุประสงค์ก็คืออ่าให้พี่ๆที่เพิ่งเข้ามาสะสมนะครับ ก็คือดูบล็อกนะครับว่าบล็อกจุดกับบล็อกวงเดือนเนี่ยแยกตรงไหนนะครับ ถือว่าเป็นวัตถุมงคลอีกรุ่นหนึ่งในหลายๆรุ่นของหลวงพ่อทองอยู่ที่น่าบูชาและก็น่าสะสมมากๆครับ ปัจจุบันอายุการสร้างเนี่ย สี่สิบห้า ปีโดยประมาณ ราคายังอยู่ที่พันต้นๆนะครับ พันถึงสองสามพัน อนาคตเนี่ยมีโอกาสที่ราคาจะขยับขึ้นไปได้อีกนะครับ เพราะว่า วัตถุมงคลของหลวงพ่อเนี่ย เป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวาง แล้วก็ นักบูชานักสะสมเนี่ยก็หันมาสนใจกันมากขึ้นนะครับ ท้ายนี้ก็ฝากพี่ๆช่วยติดตามช่องเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ